โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุปเควสชื่อเสียงของเมือง Fontaine ซึ่งก็จะเป็นเควสที่มีชื่อว่าแสงผิดแผกแห่งห้วงลึก โดยในเควสนี้นั้นมันจะไม่ได้มีสัญลักษณ์ปรากฏอยู่ ตัวของเรานั้นจะต้องไปยังพื้นที่บางพื้นที่เพื่อเริ่มเควส ซึ่งมันจะอยู่ตรงบริเวณไหนและมีวิธีการแก้ไขเควสอย่างไร เอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่า โดยจุดที่เราจะสามารถรับเควสได้นั้นจะอยู่ตรงบริเวณใต้น้ำซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณใต้น้ำบริเวณนี้เลย และเมื่อมาถึงตรงบริเวณนี้แล้วนั้น มันก็จะมีหินกั้นไม่ให้เราเข้าไปอยู่ เราก็ต้องนำพลังของสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำนี้มาระเบิดหินตรงนี้ก่อน แล้วเรานั้นก็เดินทางเข้าไปยังถ้ำนั้นเลย ตุ้มโอเค <laughs> ระเบิด ซี โฟร์ เอ้ยชิเก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ลงมาเอ้ยอ่าโอเค อะไรวะ อ่าโอเค ปึ๊บโอเค
ตัดภาพ 代ものか。
ไป ไม่สงสารคนตัดต่อเลย
少なくとも開けた瞬間の期待感は
อ่า
心地よいものだったのだろう。
อะไรวะ เปิดประตู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอชา โดยเมื่อเราเข้ามาถึงห้องในจุดนี้เรียบร้อยแล้ว ภายในห้องนี้นั้นก็จะเป็นเหมือนศูนย์วิจัยบางอย่าง ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการเริ่มเควสเลย โดยขั้นตอนการไขปริศนาตรงบริเวณนี้นั้นก็สามารถทำตามผมได้เลย ขวาก่อนแล้วกัน ไปขวานี้ก่อน จ้า ปึ๊บ ทางขวานี้มีแสงอะไร อุ้ยเจ้า อุ้ยยอ อุ้ยยออุ้ยเจ้าอุ้ย ติด ติดคือ โอเค นี่อะไร อ๋อ ตัก นี่คือ gameplay อ่านแป๊บ โดยการแก้ไขกลไกตรงบริเวณนี้นั้น ตัวของเราแค่จะต้องปรับโฟกัสแสงให้ตรง ซึ่งก็ตามนี้เลย อ๋อ โอเค วิธีการคือ อ่า ถ้ามันชัดเรา เราก็กด ถ้ามันชัดเราก็กด ไปฝั่งตรงข้ามต่อ
それ。
อ่า ง่ายๆ ง่ายๆ ชิวๆผมชิวๆ <laughs> ชิวหรือเปล่านะ ตรงข้ามจะมีอะไร ดูดิ แหมนอุ้ยอุ้ยตึ๊ดแบบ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 เออ
捕まえた。
เหมือนจะมีอะไรหายไป
全部丸見えね。
เย่หลานสามร้อยหกสิบองศา
糸よ、交錯せよ。
เมื่อกี้คือแบบวิ่ง วิ่งวนเลย อ๋อมี อะไรสักอย่างแกนพลังงานหายไปปะ โอเค ต้องไปหา โอเค น่าจะห้องนี้แหละ นี่เปิดประตูแป๊บ อะไรวะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ ไหนนะอ๋อ ไปตรงนู้นก่อน อือ อือโอเค ถึงอยู่ อันนี้ไงแกนพลังงาน แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ยิงเข้าไป ไหวชิว ไหวชิว
ベニー冒険団出発。
ไหวชิว ไอไอหมานี่ไม่เกี่ยวเลย เราจะมาเก็บแกน
みんなは俺が守る。
โทษทีนะเจ้าหมาน้อย เก็บแกน
よし、出発だ。
อือ ไป ไปกัน ใส่เข้าไป ปรับเทียบอ่ะ อันไหนนะ เราต้องเทียบอันไหน อ่า นี่ หนึ่ง หนึ่งอันแล้ว อ่า สอง ใช่ปะเออ ตอนแรกนึกว่ามันต้องพร้อมกัน ต่อไปอันที่สามมันตรงตรงนู้น ไปไงดีวะ อ้อมไปได้ไหม
冒険だ冒険。
ปึ๊บ โอเค ดิเชียอ้อมไปก่อน นี่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
急がなくてもいいのよ。
อันนี้ โอเค ต้องหาอุปกรณ์ อ๋อ นั่นไงบนนู่น โอเค เจอละ โอเค โอ้ย ติดกระโดดติดตู้แป๊บนึง เมื่อกี้กำลังจะดูอะไรดีถ้าเป็นสีเขียวไม่งั้นมองไม่เห็น <laughs> คือแบบ เขียว เอ๊ะสีมันเขียวแป๊ด จัดไป เก็บมาเอ้ย ไหวชิว บอกแล้วไหวชิว กลไกนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไหวชิว อุ้ยจ้ะกดหนึ่งทีอาร์ชัดละ เอ้ย ไม่ชัด ต้องชัดแบบไหน อือชัดแล้ว เอ้ย เอ้ย ชัดแบบ โฟร์ เค เออนี่ โอเค โฟร์ เค เอ้ย หมดแล้วนี่หว่า อันตรงกลางเสร็จละ ทำไมเขาไม่ยิงจากด้านบนตรงกลางมาโดนด้านล่างเลยวะ จะเด้งไปเด้งมาทำไม อืม เดี๋ยวมันก็ง่ายไปสิ ดูดิ ดูดิ นั่นแหละยิงจากด้านบนลงล่างเนี่ย ปึ๊บเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันไม่นิรภัยไงนี่ไง อ๋อ เป็นกรงนิรภัย เออ มีหุ่นเฝ้าด้วย
急がなくてもいいよ。
โดยหลังจากที่เราแก้กลไกตรงบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปยังห้องด้านล่าง ซึ่งด้านล่างนั้นก็จะมีโบราณสถานอีกชั้นหนึ่งซ่อนอยู่
ดำน้ำ เออ ไม่ใช่น้ำอันเนี้ย เอ้ยสวัสดีเจ้าหุ่น เอ้ยอ่ะ
全力攻撃。
หนึ่งทีขอตีหน่อย อ่า โอเค เปิดประตูสิ มีอีหยังวะ ว้าโอเคสวัสดีเจ้าหุ่น อ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ
โดยเมื่อเรามาถึงตรงบริเวณนี้แล้วนั้นเราก็จะพบกับหุ่นยนต์สองตัว ที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เข้ามาทำร้ายเราในตอนนี้อะนะ ตัวเราจะต้องสำรวจบริเวณรอบๆห้องนี้ ซึ่งมันก็คือตรงบริเวณกองหินด้านหลัง เราน่าจะต้องนำตะเกียงพลังงานที่อยู่ในหินนี้ มาเปิดใช้งานกลไกเพื่อเปิดประตู
ตกใจ นึกว่ามันขยับแล้ว นี่ไง บล็อกพลังงาน ใส่กลไกตรงนี้ทีนะ พนันร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันทำงานแน่นอน โอเค
手をつなぎましょう。
เล่นการผจญภัย มาเท่าไหร่กี่เมืองแล้วห้าหกเมือง
かかれ。
รวมเอ็นกาด้วยนะก็ไม่ผิดครับผม
หลังจากที่พวกเราจัดการกับพวกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นดูเหมือนว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์ของที่นี่เดินเข้ามาซึ่งตัวของเธอนั้นก็คือเซวิกโดยตัวของเธอนั้นก็ได้บอกว่าศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ตัวของรุ่นพี่เมลาเดสใช้ในการทำการทดลองหุ่นยนต์แต่เขานั้นก็ไม่ได้กลับมานานมากแล้วเพราะว่าเขานั้นไปติดการทดลองหุ่นยนต์ที่อื่นอยู่ซึ่งก็คือหุ่นยนต์บอสคู่ที่เราต่อสู้นั่นเองตัวของรุ่นพี่นั้นจึงไม่ค่อยได้กลับมายังที่แห่งนี้โดยตัวของเซวิกที่เห็นว่าเราอยู่ที่นี่แล้วจึงอยากจะขอให้เราเก็บข้อมูลโดยเทปเจาะดูของพื้นที่แห่งนี้กลับไปส่งให้ยังศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อที่ตัวของเธอนั้นจะสามารถเบิกค่าเก็บกู้ข้อมูลได้ซึ่งเราก็ต้องรวบรวมตามหาเทปเจาะดูในศูนย์วิจัยแห่งนี้ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณรอบๆนี้เลยจะมีอยู่สามชิ้นนะนะก็คือตรงบริเวณพวกเรืองแสงอะไรพวกนี้
รูมเนี่ยอันที่หนึ่ง อะไรสักอย่างแหละไม่อ่านแล้วกัน <laughs> อันนี้โอเคมีตรงไหนอีกมุมนี้ไม่มีไหม มีไหมไม่มีไม่มีมุมนี้ เอ้ยจ้าลบหล่อเป็นใครเนี่ย เออไม่ใช่ อ่าอันที่สอง นี่ปะหลังนี่ปะ นี่เจอละ เรียบร้อย
โดยหลังจากที่เรารวบรวมมาครบหมดเรียบร้อยแล้วตัวเซวิกนั้นจะขอให้เราช่วยนำข้อมูลเหล่านี้ไปส่งยังศูนย์วิทยาศาสตร์นำข้อมูลเหล่านี้ไปให้รุ่นพี่คริสเซเล่เพราะเธอนั้นยังต้องจัดการเรื่องอะไรบริเวณนี้อีกเล็กน้อยโดยเราก็ออกจากโบราณสถานที่นี้จากอุโมงค์น้ำที่เธอเปิดให้ได้เลย เมื่อเราออกมาได้เรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ไปยังศูนย์วิทยาศาสตร์กันเลยดีกว่าเพื่อนำเทปที่เราได้นั้นไปส่งเพียงเท่านี้นั้นมันก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้แล้วโดยหลังจากที่เราเสร็จ quest นี้เราก็จะได้รับความสำเร็จมาอีกด้วยนะก็เป็นว่าเป็น quest ที่ง่ายๆละมั้งถ้าเราหาเจอนะ ก็จะเป็นการจบไปสำหรับ quest แสงผิดแผกแห่งห้วงลึกซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายเลยสามารถทำตามได้แบบง่ายๆซึ่งก็เป็นว่าในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า